โอเคครับไอ้เหี้ยนะครับวันนี้กูจะมาเป็นคนป่านะครับผมโอเคครับ พอพี่พอ
เฮ้ยเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเราจะเป็นคนป่าขับรถกันนะครับ
อุ้ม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 ตัววะ
กูยังไม่เปิดของเลยว่ะไอ้เหี้ย
มึงพอได้แล้วไอ้อ้วน
เฮ้ยเปิดโฟนได้ปะ
ได้ คน
เฮ้ยกูเปิดโฟน
คนป่าเขาจะไม่รู้เรื่องอะไรเว้ยก็คือเขาเปิดได้
มันอุ้มยังไงวะ
โอ้อยู่ไหนวะนี่ไง
เนี่ย M5 ขึ้นมาบอล
รถใครรถเอ้ยรถใครรถท่านเลยจะได้ชนเยอะๆจะได้ฮ่า
มันอุ้มยังไงวะ
รถกูอยู่ไหน
ไปดิใครมันขับอยู่วะเบิกรถดิเบิกรถ
โอ้โหรถอย่างเหี้ยเลยไอ้สัตว์
เจอกันกาลาดกลางใช่ปะ
เออ
กันเลย แล้วค่อยชนพร้อมกัน
โอ้ยเหี้ยรถ
พี่
เราเป็นคนป่าเนาะเราขับรถไม่เป็นนะ
คนเราขับรถไม่เป็น
เราเพิ่งออกจากป่าเข้าตัวเมืองนะ
งั้นก็ขออนุญาตขับเข้าทะเล
เพิ่งออกมาหารายการอ่ะมาดูความสามารถ
ไอ้เหี้ย
พวกเราชนป่าตัวร้าย <laughs> ชนเผ่าตัวร้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยทำไมเมืองมันสวยจังเลยพวกเราอยู่แต่ในป่าไม่เคยเห็น
อุ้ยทำไมมันมีแต่ตึกวะทำไมเราแถวบ้านเรามีแต่ป่าวะ
เฮ้ยทำไมต้นไม้ที่นี่ทำไมมันเป็นห้องวะ เฮ้ยต้นไม้ที่นี่ทำไมมันเป็นห้องอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะทำไมมันเลยเขาแข่ง
มึงอยู่กับกลางยังอยู่กับกลางยังทำไมแมปกูไม่โหลดอ่ะ
อยู่71คนพี่
สอนอไปสอนอปะ
เฮ้ยแต่ประเทศมันก็ไม่ได้ลื่นอะไรขนาดนั้นนะพี่
ไปสอนอ แหลกอยู่ไหม
เออ
มันลงหมดเยอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยขนาด
ดูเหี้ยลงมาเยอะก็ไม่รู้
คอมกูก็อันเนี้ยแต่มันก็
ประเทศพ่อมึงลงหมดเยอะอีอ่ะประเทศพ่อ
ลงเยอะจนกูแบบแมปไม่โหลด
คนก็แทบไม่มีเล่น
นี่ตำรวจมีนี่
เอ้ยกูขอชนได้ปะ
ไม่อย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชน
โอ้
ไม่ใช่
โอ้ยเฮ้ยต่อเฮ้ยพี่เสียงรถตำรวจ
เหี้ยจะแตกไอ้เหี้ย
ชื่อตัวโคตรแข็ง
ไม่เดี๋ยว
ไปโรงพยาบาลนี่ไปโรงพยาบาลนี่ไปชนหมอ
ไม่มีใครเลยเว้ย
เสียงหวอตำรวจนั่นน่ะด้านหลังอ่ะ นั่นด้านหลังมึงสอนอขับไปต่อไป
มันอยู่ตรงตึกปูนตรงสอนอหรือเปล่า
ด้านขวามึงนี่อ่ะเห็นไหมเนี่ย
อุกะอุกะอุกะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันยิง เอาชน
อุกะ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  โอ้กูตาย
พี่กูขอชนพี่
กูตายกูตาย
พี่หนุ่มชุบพี่
กูเปิดโปรไอ้เหี้ยมึง
นายกแกล้งเหรอ นี่มันมีนายกอยู่
สวัสดีครับผม
มันมีนายก
สวัสดีครับ อ้าวนายกลงเหรอไอ้เหี้ย
มันยิง RPG อยู่
ไหนคนไหน
กูตายอ่ะ
ไม่รู้พี่มันยิง RPG
กูเปิดโปกูเปิดโป
พี่แบงค์เห็นศพผมป่ะพี่แบงค์รีบวิ่งมาแล้วก็พี่ก็กดหายตัว
ตามรถก่อน สวัสดีครับพี่
อุกะอุกะอุกะ
สวัสดีครับ ผมเป็นคนป่าครับผมเพิ่งเข้ามาในเมืองได้ยินผมไหม ไม่ผมเป็นคนป่าครับ
อุกะอุกะอุกะ
ไม่ผมเป็นคนป่าผมหัดขับรถครับ เอาละเอาแล้วผมผิดอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันถามว่าเป็นเคโทสนี่
แบงค์แล้วรีบเข้าอุ้มคุก
แม่ชุบไปมาชุบดิ
สวัสดีครับ
เอา
สวัสดีครับ
ปากเหม็นชิบหาย
เอาไอ้เหี้ยด่า
เอาชุบกูดิอย่าเพิ่งชุบดิชุบกูก่อน
ตาย เอ้าทำไมกูตายได้ไงอ่ะ
คำสั่งพี่
นายกแม่งคำสั่ง
นายกบ้าอำนาจ
แล้วมันด่ากูทำไมอ่ะ เอ้าเออวะเนี่ย
แต่มันบอกกู FC เฉยเลยมันหาว่าเป็นเคโทส
เอาแล้วเขาจะฆ่ากูทำไม
ไม่รู้
เอ้ยแต่ผมเห็นพี่แม็กชี้นิ้วได้
ใช่ใช่ตอนตาย
หรอ
เอ้าทำไมหมอไม่มาชุบอ่ะ
เอาแล้วพี่ทำไมผมตายอะครับ
หนู FC พี่แป๊บค่ะ
ฮะเขารู้จักได้ไงวะ
เออเขารู้จักได้ไงวะ
เออใครบอกพี่แป๊บวะ
ชื่อเปล่า
มึงบอกคนชุบก่อนที่มึงบอก
ไม่ครับอันนี้ผมตายได้ไงครับ
ว่ากันเหรอครับ
ผม
โอ้ไปบอกผมเป็นคนป่า
ผมเป็นรถระเบิดได้ไงครับไม่ใช่ครับ
เอฟเฟกต์อ๋อ
โอ้ยชุบหน่อยครับ ชุบหน่อยครับ
ชุบน้องผมด้วย
พี่แป๊บทำไมไม่ stream อะคะพี่แป๊บเสียใจ
ชุบผมชุบหน่อยครับ
บอกว่าสปอนการ์ดจอตัวนึง
ชุบหน่อยครับ
จริงหน้าต้องเรียกกว่านี้นะคะพี่
เอ้าไอ้เอ้าอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรครับ
มึงบอกเขาดิ
เอากูโดนแบนไอ้เหี้ย
ฮะ
เป็นลิงบาบูนหรือลิงอูรังอูตังครับพี่เป็นสาย
โดนได้ไง
มาจากแถวไหนพี่
ถามแม่มึงดูดิ
เอ้ากูโดนมันหาว่ากูเป็นเคโทสไอ้เหี้ย
อ๋อ มึงคิดว่าเคโทเขาจะมาเล่นเซิร์ฟกากแบบนี้เหรอ
ตันหรือเปล่า
พี่กูโดนแบน
ไอ้เหี้ย รัก
มึงไม่ทันทำอะไรเลยไอ้เหี้ย
ก็โดนแบน
มึงเข้าดิสไปหามันดิมึงเข้าดิสไปหามันดิ
พี่เคโทพี่ผมดูพี่ทุกคลิปเลยพี่แบบ
หายไปสองคน
ขอประเทศหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย มันไปดูนี่มาเว้ยมันไปดูดิสเรามาไอ้สัตว์
เย้ยยืนรอเพื่อนตั้งนานยังไม่ถึงไหนเลย ดับนิด
ขอดีประเทศหน่อยได้ไหม
ประเทศมันชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูทำไมกูจอดำวะไอ้เหี้ย
ไม่พูดเลยวะ
เฮ้ย
โดนแบนแล้วอันนี้
คุยแค้นเลย
แล้วมันคือมันเอ้ามันแบนกูแล้ว
เอ้าแปลนได้ไงอ่ะคือ
มึงลองเข้าไปดี
เฮ้ยมึงไอ้คลิปแม่งอย่างเหี้ยเลยวันเนี้ย
แล้วก็ขออนุญาตจบคลิปเป็นเท่านี้ก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับผมอย่าเพิ่งจบคลิปนะครับ คือมึงรู้จักกูได้ไงเนี่ย แล้วมันแบนกูออกดิอ่ะคือเหี้ยอะไร อ่ะกูไม่ทันทำอะไรนะมึงคนดูมึงลองดูคลิปเอาแล้วแหละ
มันแบนกูเหมือนกัน
เจอกันคลิปหน้าเว้ยไอ้เหี้ยแอดมินแม่งเสือกรู้จักอีก
มึงเปิด
กูเปิดแล้ว
อ่ะประเทศไอ้ส้นตีนเหี้ยนี่นะครับฝากไว้ด้วยนะ ว่าพัดเทลแม่มึงไอ้สัตว์นะครับ บอกกูอะไรนะแบนอย่างไวอะไรเหี้ยบอกอะไร
อะไรคือ
รอเพื่อน
กูไปยืนฮาฟูฮาฟูบอกเหม็นปากไอ้เหี้ยแล้วมันด่ากูเฉยเลยไอ้เหี้ย
ด่าว่าเหม็น
ไอ้เหี้ยเหม็นผ่านสายแลนเหรอไอ้เหี้ย
คำพูดของแอดมินนะฮะดู
คือมึงดูนะครับประเทศนี้นะครับ จบนะ มึงอยากดับใช่ไหม
เฮ้ยแป๊บนึงครับแอดมินเข้ามาแอดมินเข้ามา
ไปคุยดิคุยดิคุยดิ
มึงคุยกูได้ยินนะ
ทำไมกูไม่ได้ยินอ่ะ
แอดมินครับ ให้กูถามอะไรให้กูถามอะไร
ทำไมกูไม่ได้ยินวะ
กูได้ยินอยู่
ถามว่ามึง
ใส่เรื่อง
แบนพวกพี่ผมทำไม
แบนเพื่อพวกพี่ผมทำไมครับเมื่อกี้พวกพี่ผมทำอะไรผิดอ่ะ บูทไม่ได้บาย
ฮะ
บูทใหม่ได้บายไม่เกี่ยวตรงไหนอ่ะ
ฮะได้บายอะไร
เขาบูทไม่กับได้บายด้วยเหรอครับเมื่อกี้
ยังไม่ได้บูทเลย
คนป่า
มึงถามว่าที่บูทไม่อะไรบูทไม่อะไรบูทไม่อะไร
เขาบูทไม่อะไรอะครับ
มันยังฟังไม่ออกเลยว่าไหนบูทไม่อะไรของจริง
อันนั้นมันคือฮาฟูหรือเปล่า
เห็นไหมเนี่ยมันจ้องตั้งนานแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วมันรู้ได้ไงอ่ะว่าเรามาเรียนอ่ะ
แล้วแอดมินรู้ได้ไงครับ พวกปกติพวกพี่ผมเขาเล่นโลคนป่ากันอยู่แล้วด้วย เขาไม่ได้ได้บายนะครับเขาได้บายเหรอ
ชนเหรอชนตอนไหน
ก็บอกเขาไปดิว่า
อ๋อตอนที่ผมไปชนอ่ะ บอกว่าเขาบอกว่าแมปไม่โหลดก็มอดมันเยอะบอกไป
แมปไม่โหลดมอดมันเยอะพี่บอกไปดิ
เอาชนดิ
เอาก่อน ไปพูดว่ามันเป็นแบบเดิมปะ
เออมึงบอกให้เขาปลดดิแต่กูเข้าไป
ก็มันเป็น
แอดมินครับแอดมิน อันนี้ปลดได้ไหมครับเดี๋ยวพี่ผมเข้าไปทำให้ดูว่ามันบูทหรือเปล่า ปลดดีก็ได้ครับปลดแค่ดีพอ
คุยกูเข้าไปเปิดคนป่าใส่แม่งไอ้เหี้ย
ก็บอกไปดิว่าแบบนี้ไม่บูทหรอ
เออมึงอ่านไว้นะมึงอ่านไว้นะมึงรออ่านไว้นะไอ้เหี้ย
โอ้โหมันสเปคหน้าจอรอดูแล้ว
โอ้โหแม่งสเปรย์หน้าจอพวกกู
โคตรเหลี่ยมดูดิ
เฮ้ย
ไอ้มันได้ยินเสียงเราปะนี่มันได้ยินเสียงเราปะ
ไอ้เหี้ยแม่ง ReShade ตัวเดียวกูด้วย เฮ้ยทำไม ReShade มันของกูเลยอ่ะ มันทะลุยัน ReShade เลยเหรอ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ของเรา มันเช็ค log ได้แอดมินมันเช็ค log อย่างนี้ได้เว้ย
แล้วคลิปนี้ของใครเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเช็ค log ได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่ใช่มันสเปซหน้าจอดู
ไอ้เหี้ยแต่คอมแม่งโคตรกระจอกเลย
มันจะเป็นหน้าจอ
เฮ้ยใครมันพูดอะไรวะ
ทำไมคลิปกระตุกอ่ะบุงบอกทำไมคลิปกระตุกอ่ะ
เฮ้ยอุตันไอ้เหี้ยนึงดูมึงไปดูในนี้ดิ ในโทรเฟซอะไอ้เหี้ยมันดูดีมาแบนพวกกูเฉยเลยไอ้เหี้ย
อันนี้ขออีกรอบได้ไหม
บอกว่าพี่มันกระตุก
อันนี้กูหรือเปล่า
หลอนมันเนี่ยไซเวนที่
เฮ้ยมึงบอกมันอันนี้ดิมึงบอกมันให้ปลดแบนแล้วให้กูเข้าไปคุยดิ
บอกดิ
เดี๋ยวให้พี่ผมเข้ามาคุยได้ไหมล่ะครับ
อ๋อพาเทล
ไอ้เหี้ยกูแต่งตัวคนป่าบอกพวกกูเลื้อน
ก็สไตล์พวกกูไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ทันทำอะไรเลยไอ้สัตว์เออปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเราอยู่ดีบอกเจ้าแป๊บไม่ไลฟ์หรอครับอะไรแบบนี้เออปะ
แล้ว roleplay นี่มันเป็นสวมบทบาทใช่ป่ะพี่ พวกกูสวมบทบาทเป็นคนป่าขับรถไม่เป็นก็ได้นี่แบบอะไรพวกนี้แล้วอยู่ดีมันมาพูดนอกเกมว่านี่ใช่พี่ตอบแป๊บไหม
มึงเคยเห็นในทองดีป่ะล่ะในนั้นอ่ะในวอต
มันเกิดมามันยังชนคนอยู่เลยเขายังไม่อะไรกับมันเลย
นะ
แอดมินบอกว่า
มึงส่งลิงก์พาเทลมาให้กูดิ
เฮ้ยมึงปิดไมค์ในนี้ดิมึงปิดไมค์
มึงส่งลิงก์พาเทลมา
มึงไอ้กูตามเข้าคุยดิ
มึงบอกเขา
เดี๋ยวกูเคลียร์เองพาเทล
เดี๋ยวกูส่งในช่องแชทนะส่งในช่องแชท
เขาปลดยัง
เขาไม่ปลดเขาไม่ปลด
เอ้าไม่กล้าคุยนี่
ต้อนรับเฮีย
เอ้าอะไรอ่ะ
ไม่กล้าคุย
เอ้าไม่กล้าคุยเหรอ
แล้วบอกไม่กล้า
ทำอะไร
บอกเลยว่าก็บอกเลยว่าพวกกูมีหลักฐานบอกเลยบอกว่าพวกผมมีหลักฐานนะ
อ่ะมึงบอกเลยเจอกันในคลิปแค่นั้นแหละ
มึงก็ออกเลยมึงก็ออกเลย
กูเข้ามาละ
มึงบอกเลยอุตันบอก
รอเฮียบาลอนพูด
พูดว่าอะไร
พูดอะไรก็ได้
เอาพี่แบนเพื่อนผมเรื่องอะไรบอกดิ
โหลครับพี่ พี่แบนทำไมพี่
เฮียแม่งเอ้ย
พี่แบนเขาทำไมอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ต้อนรับอะไรครับคืออะไรไม่ต้อนรับ
bye bye คืออะไรวะ
ชนไงกูชนมันตอนไหนไอ้เหี้ย
ตอนไหนมีคลิปบอกมาดิกูมีคลิป
กูมีคลิปนะไอ้เหี้ยกูมีคลิปนะ
ไหนมึงเข้าพี่ปลดเพื่อนผมคนหนึ่งนะมันมีคลิปนะพี่
ปัญญาอ่อน
ช่างแม่งเหอะแบนไป
คุยเอ๋อชิบหายอะไรไอ้เหี้ย
มึงบอกไปเลยว่าถ้าอย่างนี้ก็รอเจอนะประเทศดังแน่
เออมึงรอมึงบอกเลยมึงรอแล้วมึงพอกูไปโพสเฟซแน่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแจ้งความจับ
มาดิกลัวเหี้ย
อะไรแจ้งความเหี้ยอะไรมันยาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ย มันบอกอะไรนะอุตันมันบอกว่าอะไรนะอุตัน
พวกมึงไปขับรถชนพวกมันอะขับรถชน
มันก็บอกแล้วก็มีคลิปก็บอกมาดิบอก
ไม่มันบอกมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
ฮะครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวเหี้ยอะไรเหี้ยพวกกูชนแค่ครั้งเดียว
ยิงตามหลักฐานเขามึงบ้าปะเนี่ยเฮียมึงไม่ดู
เอ้ยพี่บอกว่าขอเป็นคลิปได้ไหม
บ้าอำนาจจังวะ
พี่บอกไปดิเปิดแชร์จอแล้วเปิดคลิปให้ดูหน่อย
กูบอกกูให้กูเข้าไปมันบอกไม่ต้อนรับคืออะไรอ่ะ
ไอ้อุตันมึงแชร์จอดิหน้าจอล้นมันกระตุก
ไม่มันเป็นอันนี้มันเป็นที่เว็บเว้ย
มันเฟซมันแชร์จอแล้วมันกระตุกนี้นะ
เออ มันไม่ได้ยินด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเกินไป
กูเข้า Discord 2อันได้
อุตันมันบอกมันจะแจ้งความเหรอ
เดี๋ยวมีแฟนใน
ไม่
Discord ก็ได้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงได้ดังจริงเดี๋ยว ไม่มันไปส่องโปรไฟล์นี่กูด้วยโปรไฟล์ดิสมันบอกว่าพี่ชอบแป๊บไม่ไลฟ์หรอไอ้จังหวะนั้นมึงได้ยินปะไอ้ว่างุ่น
ได้ยิน
มันคือ
มึงคอยดูเลยเดี๋ยวกูเป็นลงแน่ เออนั่นน่ะเสียงที่มันพูด
พี่แม็กมึงไลฟ์ดิไลฟ์ดิเผื่อแม่งมาดู
มันบอกว่ามันทำคอนเทนต์อะไรมันบอกมันไม่โอเค
คอนเทนต์อะไร ไม่โอเคอ่ะคือมึงดูไอ้คลิปคนอื่นมาเยอะหรอ
พี่แม็กไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเลย
เออพี่แม็กไลฟ์สดแล้วพี่บอกพวกมันดิว่าพี่ท็อปแบบไลฟ์สดแล้ว
อย่าเลยไอ้เหี้ยยาอ่อนไอ้สัตว์ยังไม่ให้กูเข้าไปคุยเลยไอ้สัตว์
ก่อน
ถ้ามาคุยอย่างเงี้ยมันจะคุยรู้เรื่องไหมให้มันมาคุยในส่วนตัวดีวะ
ก่อนออดิชั่นพวกมันอ่ะอย่าลืมนะว่าเดี๋ยวประเทศมึงได้ดังแน่
ดารา AV มาตบพวกหน้าส้นตีนก็พ่อแม่ลูกกันบนโลก IC สเต็ปกันบ่อยแล้ววงการนี้มีดารา AV เวียก็คสเวียคิงเย่โดนกูตบหมดและพวกวอนนาบีหน้าพวกมึงและมันโคตร ugly ฟอร์มหน้าสามเอ็ดแต่เป็นเผ่าพันธุ์หน้าปาตีนฟอร์มรวยฟอร์มเก่งแต่ตัวจริงไม่เห็นมีเย่พวกแก่ๆแต่อยากฟอร์มจีบสาวพวกแม่งน้ำเดินพอได้ยินเสียงขาวพวกฟรีไมค์ก็แค่พวกแอคสาวลัวลีเป็นธรรมชาติเพราะพวกเฮียนี่อยู่แต่